สวัสดีค่ะ แม่น้ำหนึ่งค่ะกับน้องเลียสิมากินข้าว บ่มีหยังหลายซุมเจ้า มีทอดไก่ค่ะ มีข้าวปุ้น มีผัก อีหยังวะ ครับสติ๊ก อีหยังวะ ปูอัดซุมเจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้แม่น้ำหนึ่งกับน้องลีอาเนาะค่ะเนาะ ก็สิมากินค่ะ กินนั่งกินโซ ยุลูกยุเต้ากินหญ้าจ้ะ โอ้ย กินหญ้า เพิ่นว่ากินผักกินหญ้าจ้ะซุมเจ้าจ้า แต่ว่านางนี่ก็มักกินอยู่แล้วค่ะ กินผักเก่งมากน้องเลีย บ่แม่นแต่กินผักเก่ง กินเก่ง กินเก่งคือแม่มันนี่แหละจ้ะซุมเจ้าจ้า ข้อยก็มีกินอันข้าวปุ้นซาวจ้ะ มื้อนี้ละเผ็ดๆร้อนๆเลย น้องลีอาก็จะมีขนมจีน ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นธรรมดาเพิ่นนี่แหละจ้ะ ใส่อันน่ะซอสปรุงรสเพิ่นเนาะค่ะ กินกับผักกับอันน่ะปูอัด กินกับน่องไก่เพิ่นจ้ะ เพิ่นก็นั่งกินกับแม่ค่ะ มีความสุข นั่งกินกันอยู่สองคนค่ะ อย่าถามหาลูกชาย ลูกชายข้อย เขาเป็นบ่าวแล้ว เขาบ่มายุ่งนำดอกจ้ะ มันก็อยู่แต่ในห้องนอนของมันนั่นล่ะจ้า นั่งเล่นเกม อ้าว แซ่บๆนำกันจ้า
เผ็ด
น้องเลียก็นั่งกินบ่ปากบ่เว้าเลยจ้ะ ตั้งอกตั้งใจกินจ้ะ ฟ้าวกินฟ้าวแล้วเพิ่นว่า แล้วก็โอ้ แซ่บจ้ะ นั่งกินข้าวด้วยกันนี่แหละค่ะ ขอบคุณที่รับชมจ้า